คนเรามักมาขอเลขปู่ขาวเด้อใน เอฟ ซี มาขอเลขปู่ขาวเรามาดูเลขปู่ขาววันนี้ไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวประเทศลาวว่าเลขอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลขปู่ขาวนะครับ เลขปู่ขาววันนี้นะครับ นี่เด้อนะครับ เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์ศูนย์เก้านะครับไม่ค่อยชัดทุกคน มืดแล้วนะครับศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เก้าเด้อศูนย์ศูนย์เก้านะครับไปเที่ยวต่างประเทศกัน ศูนย์ศูนย์เก้าเลขปู่ขาวศูนย์ศูนย์เก้านะครับ สาธุสาธุปู่ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เก้าทุกคนนะก็เลขปู่ขาวศูนย์ศูนย์เก้าเด้อนะครับ วันนี้มีอยู่กันมากราบปู่ขาวนะครับ เลข เอฟ ซี ทุกคนท่านนะครับ ศูนย์ศูนย์เก้านะครับเป็นแนวทางให้ทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงๆปังๆรวยๆครับผม ไปเที่ยวฝั่งโขง ดูดูดูเลขอะไร
เดี๋ยวต้องเปิดโทรศัพท์ดูก่อน
เอ้าเร็ว
มันมองไม่เห็นหู
ศูนย์ศูนย์เก้าเหมือนกันหรือเปล่าอันดูสิเปิดไฟไหม
มีไหม
อ่ะ
มองชัดไหมล่ะ
อ่ะ เปิดไฟดูเออดูซึ่งมืด
ต้องเปิดไฟดูก่อน
เอฟ ซี โครมมองไม่เห็นอ่ะ เลขอะไร
ศูนย์ศูนย์เก้า
ไหนเอาเอาโทรศัพท์ลงนิดนึง เออนะศูนย์ศูนย์เก้าทุกคน
ข้างบนไม่ชัดไม่ว่าเป็นศูนย์เลย
ศูนย์ศูนย์เก้าเนาะ
จ้า
เก้าชัด
เลขเก้าชัดค่ะ
อ่าไปเที่ยวฝั่งโค้งของต่างประเทศก่อนนะ ครับศูนย์ศูนย์เก้าด้วยทุกคน
ไปเที่ยวลาวก่อนได้
อ่าศูนย์ศูนย์เก้าไปเที่ยวลาวก่อนก็ได้นะครับ
จ้า
ศูนย์ศูนย์เก้าเลข มงคลนมัสการครับอาจารย์ครับ
อ่า
นมัสการครับอาจารย์
อ่าครับ
สันตินะครับผม ตอน
สันติ
อยู่วัดวัด
อ๋อวัดวัดนี้เป็นวัดถ้ำแก้ว
วัดถ้ำแก้ว
อืม
วัดถ้ำแก้วเป็นวัดที่ไปที่มาของปู่ขาว
โอ้เป็นวัดที่ท่านมาสร้าง
อ๋อปู่
แต่ก่อนตรงนี้จะจะมีแต่เสาศาลา
ครับ
ยังไม่มีการก่อสร้าง
เป็นศาลา
ทีนี้ท่านก็เลยมาเปิดมาสร้าง
อืม
เพราะตรงนี้มันเป็นภูมิ
ภูมิ
เป็นภูมิภพ หลายภูมิภูมิชั้นพญานาคกับบางบท
ครับผม พระอาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า ที่ไปที่มาของปู่ขาวเป็นยังไงครับ
โอ้ท่าน ท่านเล่าให้ฟังท่านประวัติของท่านนี่ แล้วก็ท่านก็พาตามรอยที่ท่านเคยไป ตั้งแต่ ตั้งแต่มุกดาหาร วัดที่เคยท่านท่านไปสร้างแล้วก็ท่านละสังขารท่านก็บอกว่าสังขารท่านอยู่ อยู่บ้านบางนาวน้อย ตำบลบางนาวน้อยที่มุกดาหาร แล้วก็ท่านก็สร้าง สร้างศาลาไว้ ให้ ลูกศิษย์อยู่ต่อ ที่ท่านก็เป็นเป็นหมอรักษาคนด้วย
อ๋อปู่ขาวนี่ครับ
ใช่เป็นหมอเป็นเป็นระดับหมอเทวดา หมอเทวดา
อืม
ทีนี้เมื่อเมื่อท่านโด่งดังมากๆคนเข้าหาเยอะท่านก็ ท่านก็หาวิธีออกจากผู้คน โดยการ ละสังขารแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นใหม่
อ๋อ
ทีนี้คนเขาก็ก็จะคิดว่าท่านเสียแล้วอะไรประมาณนี้ เสียแล้วก็เลยไม่ตามไม่อะไร
ไม่ตามใหม่อ๋อ
ท่านก็ไปเปิดภูมิใหม่ที่ใหม่แล้วก็ไปสร้างวัดต่อไป ออกมาจากมุกดาหารท่านก็ไปไปสร้างที่วัดภูศิลาแก้วที่อุบล ที่อำเภอโพไซ
ครับผม
ตรงนั้นก็เป็นภูมิ เป็นภูมิ เป็นภูมิสามระดับ
ครับ
ระดับล่างสุดนี้จะเป็นภูมิของสงฆ์ สมมติสงฆ์คือระดับล่างสุด ที่วัดตรงนั้นถ้าถ้าภูมิชั้นสองนี่ก็จะเป็นภูมิของพระระดับพระ <coughs> ภูมิระดับพระชั้นพระนี่ก็จะปฏิบัติละเอียดขึ้นมาอีก มากกว่าสงฆ์
ครับ
เลยระดับชั้นพระก็คือชั้นพระอรหันต์ตรงนั้นก็เป็นวัดภูศิลาแก้วที่ ที่อำเภอโพไซ ถ้าภูมิชั้นระดับพระอรหันต์นี่ท่านก็จะ ก็จะมี มี ภูมิเทพเทวดาเขาจะมาสอนในนิมิต จะเป็นผ้าแดงเอภูมินั้นภูมิระดับพระอรหันต์ เป็นผ้าแดงมาสอน <coughs> หลักธรรม แต่ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยผ่านระดับชั้นพระอรหันต์ จะจะอยู่ได้แค่สมมติสงฆ์ ซึ่งในภูมิในสามสามภูมินี้อาจารย์ก็เคยอยู่ ตอนนี้ที่อยู่วัดภูศิลาแก้ว อยู่หกปี ก็พอรู้นะ เพราะเทพเทวดาท่านก็มาสื่อในนิมิต ต่างๆ แล้วก็มาสอนแนะนำวิธีปฏิบัติ ว่าตรงไหน ปฏิบัติยังไงแล้วไปอยู่ตรงไหนนี่ถือเงินไม่ได้นี่เขาก็บอก แล้วก็ไปอยู่ชั้นไหนนี่นอนไม่ได้ เขาก็บอกคือระดับชั้นภูมิระดับพระอรหันต์นี่จะจะไม่ให้นอน จะนั่ง จะยืนเดินนั่ง จะไม่จะไม่นอนไม่มีการนอน
พระอาจารย์แล้วปู่ขาวนี่ท่านมาอยู่นี่ท่านละสังขารที่นี่เลยบ่
ท่าน ท่านก็เที่ยวไปเที่ยวมาสองวัด
ครับ
วัดภูศิลาแก้วกับวัดธรรมแก้ว ท่านก็บอก บอกอาจารย์ล่วงหน้าท่านจะละสังขาร
ครับ
บอกอาจารย์ล่วงหน้าให้เร่งปฏิบัติ ให้เร่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
ให้เป็นผู้มีมีศีลมีธรรมมีสัจจะ ไม่พูดปดมดเท็จอะไรประมาณนี้ คือท่านจะเคร่งเรื่องการพูดปด การการโกหกหลอกลวงท่านจะเคร่ง ทีนี้ท่านก็ เที่ยวเที่ยวเข้าโรงพยาบาลอยู่ เที่ยวเข้าโรงพยาบาล
ครับแล้ว ท่านมา
แล้วก็ท่านก็ เที่ยวเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ท่านไปละสังขารอยู่ที่ โรงพยาบาลศรีสะเกษ
อืม ท่านละสังขารอาจารย์จำได้วันตั้งแต่พศไหนครับ
ท่านละสังขารพศ ห้าห้าเก้าห้าเก้า
ห้าเก้าอ๋อ
ห้าเก้า พระอาจารย์บวชห้าเจ็ด อุปถากท่านห้าแปดพศห้าเก้านี่ก็อุปถาก ไม่ครบ คือเข้าปีที่สองอุปถากท่านไม่ครบไม่เข้าปีที่สองแล้วไม่ครบ
ครับถ้าใครอยากมากราบสรีระสังขารหลวงปู่ก็มาที่นี่ได้หรือถ้ำแก้ว
ท่านก็ละ ใช่มาที่ที่นี่ที่เดียว
ที่นี่เรายังมีที่นี่ยังมีอยู่
สรีระท่านจะอยู่ที่นี่
เปิดยัง ยังเปิดให้ ลูกศิษย์มา
ยังเปิดให้ตลอดเพราะว่า วัดเราก็เปิดญาติโยมก็มา แต่อาจจะถนนหนทางอาจจะ
ลำบาก
ขรุขระหน่อย มันก็เป็นแบบภาษาวัดป่าเนาะ ธรรมดาภาษาวัดป่า ก็ลำบากหน่อย
ครับแล้ว ความฝันของพระอาจารย์ที่นี่ที่จะสร้างวัดพระอาจารย์จะสร้างอะไรบ้างที่ที่นิมิตฝันเกี่ยวกับพญานาคด้วยที่เมืองบางบดด้วยตรงนี้นะ พระอาจารย์เล่าความเป็นมาที่นี่หน่อยภูมิที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ภูมิที่นี่
ครับผม
ท่านเอมาปีนี้ท่านก็บอกให้ บอกให้ให้ให้ลักษณะที่ว่าให้ให้ช่วยเหลือคน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือยังไง ให้ทำความดีช่วยเหลือผู้คน
ครับ
แต่เรื่องสร้างนี่ ท่านก็พูดกับลูกศิษย์ รุ่นก่อนๆไว้ว่าจะสร้างเจดีย์แปดเหลี่ยม
เจดีย์แปดเหลี่ยม
ตรงที่ตั้งเสาไว้
อ๋อ
ท่านจะอยากจะให้สร้างตรงนั้น ตั้งเสาไว้ ใช่
ยังไม่เสร็จ
ที่ยังไม่เสร็จ
ตอนนี้สร้างอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็ตั้งเสาไว้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ชะลอการสร้างเพราะว่าไม่มีปัจจัยสร้าง
เห็นว่าพระอาจารย์จะมีผ้าป่ามีอะไรช่วงวันไหนนะมีไหมครับ
ยี่สิบเก้ามกราคม
ยี่สิบเก้ามกราคม
ปีหน้า
มีอะไรจะฝากญาติโยมไหมครับอาจารย์ฝากได้ครับ
อ๋อ ก็อยากจะให้ ญาติโยมนี่เป็นเป็นคนดี เป็นคนดีเป็นผู้มีศีลมีธรรม
ครับถ้าใครจะร่วม
เป็นเป็นคนดีด้วยกายวาจาใจ นี่แหละ เป็นผู้มีศีลห้า เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของการทำการสร้างต่างๆ
อ๋อ
ถ้าเรา ไม่รู้จักประพฤติปฏิบัติดีสร้างคุณงามความดีการที่จะสร้าง ศาลาหรือว่าเจดีย์หรือว่าสร้างตามวัดตามวามันก็โอกาสก็จะไม่มี เพราะมันต้องมีพื้นฐานของของจิตที่ดีงามก่อน ถ้าส่วนที่อยากจะให้สร้างก็อยากจะให้ช่วยสร้างเจดีย์แปดเหลี่ยมที่หลวงปู่ท่าน ท่านตั้งใจไว้อยากจะให้สร้าง
เจดีย์แปดเหลี่ยม
วัน วันงาน ผ้าป่าก็ ก็อยากจะให้ช่วย ช่วยร่วมกัน ถ้า ถ้าพอร่วมได้คนละนิดคนละหน่อยก็ไม่ได้กำหนด แต่ถ้าใครจะมามาทำ โดยที่ไม่ไม่ต้องให้ทางวัดกำหนดนี้ก็ก็มาทำได้เหมือนกัน
ครับ
มาได้ตลอดมาแสวงบุญมาทำบุญได้ตลอด ใครจะซื้อทรายซื้อหินหรือว่าซื้อปูนอะไรก็ก็มาดูเอามาพิจารณาดูสถานที่ เพราะอาจารย์พูด นี่มันก็มันก็ไม่เหมือนโยมมามาทำวัด
ต้องมาดูเองเนาะอาจารย์
ใช่ถ้าถ้าโยมมานี่จะเห็น แล้วจะกำหนดได้ว่าประมาณ ประมาณการที่เราจะทำได้แค่ไหน
ครับพอดีช่วยได้
ตามกำลัง
ครับความศรัทธา
อืมตามกำลัง
บางทีมาถึงนี้อาจจะ
อืม
อยู่บ้านอาจจะช่วยสองร้อยมาถึงนี้อาจจะช่วยสองหมื่นก็ได้อย่างนี้เนาะ
อืม
มาถึงศรัทธา
เพราะถ้าเราถ้าเราทำเกินกำลังมันก็เดือดร้อน
ครับ
มันก็ อาจจะไม่ดี
ครับถ้าภูมินี้อาจารย์เล่าภูมิประวัติที่นี่ให้ฟังนิดนึงว่ามีทั้งพญานาคที่เห็นอยู่มีพญานาคก็มีทั้ง
อ๋อมีมีเขาเห็นอยู่ท่านมันมีมีตรงบ่ออยู่เขาเห็น
อยู่นี่หมดเลย
เป็นพญานาคขึ้น
อืม
เห็นโดยตาเนี้ยแต่อาจารย์ก็ไม่เห็นแล้วก็เห็นในนิมิตนั่นแหละเขาก็มาคุยด้วยอยู่
พระอาจารย์นิมิตเล่าของนิมิตของพระอาจารย์ให้ฟังนิดนึงครับ
แต่ส่วนในภูมิบางบทเนี่ย อันนั้นก็เห็นตอน ตอนที่เรา เหมือนกับนอนหลับตา
ครับ
แต่ไม่ได้หลับนะแต่ว่าเห็นเขาก็มาหาอยู่ อันนี้เป็นเรื่องจริง
ครับผม
คือเขามาหา มาหาเหมือนเป็นเป็นห่วงเรานะ ไม่อยากให้เราหนีไปไหนนะ คือเขามา แต่ว่าตั้งใจมอง ลืมตามองไม่เห็น แต่ถ้าหลับตานี้จะเห็น เขาจะมาหา บางทีนอนกลางคืนนี่ เขาก็จะมาดู มามามาตรงหน้าต่างมาเป็นชุดขาวก็มี
ครับ
มาหาเป็นผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มี เป็นนักบวชก็มี เป็นฤาษีก็มี ด้านใน
อืม
เหมือนกับเป็นหมู่บ้านของเขา
บางบท
อืมใช่เหมือนกับเป็นหมู่บ้านมีทั้ง
ครับ
เด็กน้อยมีทั้งผู้ใหญ่เป็นอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ย เป็นหมู่บ้าน ด้านใน ส่วนตรงนี้ก็จะ ก็ ท่านก็จะเห็นแบบ ไม่ไม่ค่อยเยอะตรงนี้ แต่เทพเทวดาท่านก็อยู่ทุกที่นะโดยเฉพาะในศาลาท่านก็ดูแลอยู่
อืมครับ
ใครทำอะไรพูดอะไร ใครทำอะไรพูดอะไรเขาก็ดูแลอยู่
ดูแลอยู่หมด
ถ้าใครปฏิบัติธรรมเขาก็แนะนำ ว่าจะให้ปฏิบัติธรรมแบบไหน ระดับไหน ถ้าทำผิดมากๆนี่ ก็จะร้อนรนอยู่ไม่ได้
เป็นภูมิที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่เขาก็บอกอาจารย์อยู่ว่า วัดนี้ วัดนี้สถานที่แห่งนี้ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้ทุกคน เขาบอกอย่างนี้ อยู่ได้เฉพาะบางคน เพราะฉะนั้นมันก็เกี่ยวกับ จิตด้วย คือคนที่จะมาปฏิบัติ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ต้องเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ต้องเป็นคนที่จิตจิตบริสุทธิ์
ครับก็ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใครอยากมาร่วมมา
อืม
มาร่วมบุญวันที่ ยี่สิบเก้าเป็น
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามกราคม
เป็นบวงสรวงไว้พระอาจารย์
ก็ก็ไม่ได้มีบวงสรวงหรอกแต่ว่า อย่างมากที่สุดก็แค่ดอกไม้
อ๋อก็คือเป็นรำถวายเปิด
ดอกไม้ ของหอมของหอมดอกไม้
หอมดอกไม้อ๋อ
ดอกไม้นี่ก็น่าจะเพียงพอ คือตามที่ท่านบอก
อ๋อ ท่านมาบอกไว้แล้ว
ตามที่ท่านนิมิต
แต่แต่ถ้าใครจะ เอาบายศรีมาร่วมในพิธีก็ได้
อืม แค่ว่าเฉพาะดอกดาวเรืองก็น่าจะพออยู่แต่เยอะๆหน่อยประมาณสักพัน
อ๋อ
พันแปดร้อยดอก
พันแปดร้อยดอก
ประมาณพันพันกว่าพันแปดร้อยเนี่ยอาจจะได้อยู่
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
ครับ
เพราะท่านบอกว่าให้เป็นของหอม ของหอมก็จะมีอะไรนะที่ว่า
หอมหอมก็ต้องเป็นดอกมะลิ
เพราะท่านบอกว่าพันแปดร้อย พันแปดร้อย ชิ้น ถ้าเราก็ต้องหาดอกไม้ให้มันให้มันมากกว่านะ
พันแปดร้อยพันแป